นอกจากเราจะไปบุกโรงลิเกแล้ว วันนี้เรายังบุกมาตีท้ายครัวถึงที่บ้านของศรรามน้ำเพชรกันด้วย
บ้านหลังนี้พวกคุณเคยมาไหม
อ่ะ ไม่เคย
ไม่เคย
เคยมาแต่
ไปบ้านหลังก่อน
บ้านหลังแล้วนี่บ้านใคร
บ้านหลังนี้เป็นบ้านของ
ของเราเหมือนกัน
พี่
พี่สาว
ใช่ครับ คือในหมู่บ้านนี้ครับหลังนี้คือหลังแรกที่มาอยู่ ครับแล้วก็หลังที่สองก็คือหลังสุดท้าย
อ๋อ
หลังท้ายซอย
ฮะ
ครับ
เอาใหม่
หลังที่สองหลังที่สองคือหลังสุดท้าย
อันนี้คือบ้านหลังแรกที่พวกตัวเองเคยอยู่แต่ว่า
เขาก็โตมากันหลังนี้
ที่ย้ายมา
แต่ตอนนี้เป็นพี่สาวแล้วอยู่
ที่ย้ายมา
ใช่ครับแล้วแบงก์ก็ย้ายไปอยู่อีกหลังหนึ่ง
แล้ว
อ๋อ
ในซอยเดียวกัน
คนที่เขาอยากจะจ้างศรรามน้ำเพชร
อืม
ไปเล่นเนี่ยไม่ได้หมายความว่ามีเงินจะจ้างได้นะคะ
ทำไมอะคะ
เพราะว่าเขาต้องมีดวงด้วยค่ะ
คิวเต็มจ้ะ
อ๋อคิวเต็ม
เต็มไปถึงเมื่อไหร่นะ
71ครับ
ฮะฮะฮะ
คิวมีคิวล่วงหน้าไปถึงปี 71
อันนี้กล้อง
ทุกวัน
ครับ
ช่วยจำมาด้วยนะตอนฮาเมื่อกี้นะ
ครับ
เรารู้สึกยังไงที่ตอนนี้แบบคนรักเราเยอะมากมายขนาดนี้
รู้สึกดีใจนะครับโอ้โหแต่ละคนเดินทางแบบไปแสดงไกลก็ขับรถตามไป
เขาตั้งใจมาดูอะเนาะ
อืมอืม
มารอลิเกเลิกรอเช้าก่อนแล้วก็นั่งรถกลับอะไรอย่างเงี้ยครับคือทุกอย่างเขาก็ต้องแบบวางแผนในการที่จะเดินทางมาดูแบงค์แสดง
อืม อืม
มันก็ไม่ใช่เรื่องง่าย
เข้าใ
อืม
ครับแล้วบางทีแบบลองมองกลับกันนะครับถ้าแบงค์ไม่เป็นแฟนคลับเนี่ย
จ
เราจะทำได้อย่างที่เขาทำให้เราหรือเปล่า
แต่อยากคุยเรื่องพี่สาว
ไม่แต่ของอันนี้อัน
ครับ
เห็นเล่นลิเกจนคลอดเลย
หนึ่งใช่ แทบจะคลอดบนเวทีใช่ไหม
คือยุ่งจัด
ไม่มีเวลาไปคลอด
ไม่มีเวลา
จริงนี่เขาอยู่ตรงนี้
เป็นยังไง
ไหน
เรียกเขามาสิมาแล้วสวัสดี
เชิญเชิญ
สวัสดี
ค่
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ะ
สวัสดีครับ
เชิญครับ
จริงเหรอ
ค่ะ
เล่าเหตุการณ์ให้ฟังหน่อย
อะไรเงี้ยค่ะก็
ไม่แล้วมันไม่ผะอืดผะอมเหรอแบบเราไม่แพ้ท้องอะไรบนเวทีเหรอ
ช่วง2-3 เดือนแรกก็แพ้ค่ะก็เล่นลิเกไปด้วยเข้ามาก็แบบว่าแพ้ท้องอาเจียนอะไรแบบเนี้ยค่ะ
แล้วก็มีอยู่งานหนึ่งที่แบบว่าเจ้าภาพขอ
ค่ะ
เรื่องดวงใจแม่คือเรื่องนี้แบบว่าต้องมีคล
ค่ะ ค
โอ้
าน
ลาน
โห
โอ้ย
แล้วก็มีวิ่งมี
ตอนนั้นกี่เดือน
คือแบบ
อะไรอย่างเงี้ย
ตอนนั้นก็ประมาณ
กี่เดือน
8 ป่ะ
6 7 7 เดือน
7
เจ็ด
8 เดือน
เดือนแล้ว
แล้ว
เดือน
7 เดือนแล้ว
ก็ท้องใหญ่แล้วนะ
7-8 เดือนอะไรเงี้ยค่ะใช่
เฮ้ยมันลำบากมากนะเพราะว่าเวลาท้องคานมัน
คานไม่ได้เปล่าคานยังไง
พออีกวันหนึ่งก็ต้องไปหาหมอเลยป่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่ออกทั้งคืนครับ
ใช่ออกทั้งคืน
แล้วไม่ได้ให้ใครมาเปลี่ยนด้วยนะคือแสดงคนเดียวเลยเป็นเรื่องของสปิริตนะครับ
แต่ว่ามาถึงถิ่นของนังศรรามน้ำเพชรทั้งทีนะคะจะขอเป็นแม่ยกบ้างค่ะก็จะมีของมาฝากก่อนที่จะขออนุญาตเข้าบ้าน
ร้อนขนาดนี้ ครับ
เพราะเมืองไทยนะครับจะฤดูไหนมันก็ร้อนตลอดครับวันนี้เราเลยจัดแอร์ที่เหมาะกับทุกบ้านครับ Air Carrier X Inverter Plus ครับดีไซน์ทรงเหลี่ยมสีดำเรียบหรูดูเท่เหมาะกับบ้านทุกสไตล์ครับวันนี้มามอบให้เลยครับ
ใช่แล้วค่ะที่สำคัญนะคะคือแอร์รุ่นนี้นะคะเขาประหยัดไฟเบอร์ 5 สูงสุด 5 ดาวค่ะช่วย save เงินในกระเป๋าได้อีกเยอะเลยนะคะรับไปเลยค่ะ
รับไปเล
ขอบคุณครับ
ย
ไปเข้าบ้านกันเลยไหม
ไปครับ
ไปเลยค่ะ
เข้าบ้าน
ไปเลยครับ
ค่ะ นี่คุณแม่อยู่ปะคะ
อยู่ค่ะ
เรียกคุณแม่มาพูดคุยหน่อยไม่ได้เจอกันนานแล้วคุณแม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวยเหมือนเดิม
คุณแม่ทำยังไงเนี่ย
นางเอกลิเก
สวยเนอะสวย
ตลอดกาล
ตลอดกาล
และนานเธอ
จ้า
คุณแม่ยังเล่นอยู่ไหมฮะ
ถ้าพูดถึงลิเกก็จะไม่ ได้แสดงแล้วคณะของตัวเองก็ยุบไปแล้ว แต่ว่ายังมี ทำฝันนาค
โตสักนิดได้ไหมฮะ นี่กับแอมนี่คือพร้อมแล้วใช่ไหม
พร้อมโปรดฟังสำเนียง เสียงเจยแจ้ว เสียงจากดวงแก้วดังก้อง กราบขอปราณีจากพี่น้อง มาฟังเสียงร้องกันทั่ว
เดี๋ยวแป๊บนะคะ ให้หนูต่อเลย
ได้ต่อเสียงนี้ได้
ได้ค่ะ
เจ็บท้องเปล่า ไม่ต้อง พอแล้ว
ให้คุณแม่โชว์นิดนึง
พอแล้วอยากฟังคุณแม่แหละพอแล้ว
วันนี้วันดีเรามีนัด ผมมีโอกาสได้มา รายการเขามีคุณค่า ได้มาพบหน้ากันทั่วทั่ว รายการสาระ ดีดี ต้องรายการตีท้ายครัว
ตบมือครับทีมงานตบมือสมมติว่าเราทำทุกวันเนี่ยมันก็จะอาจจะมีลูกวงที่เขาเหนื่อยเขาอยากจะหยุดมีไหมฮะ
แบงค์ไม่มีบ่นเป็นคนที่แบบเต็มที่อยู่แล้วเต็มที่แล้วก็ไม่ใช่แค่งานลิเกอย่างเดียวตอนนี้ก็เรียนปริญญาเอกอยู่ด้วย ครับเรียนด้วย
กำลังมีข่าวอยู่เลยค่ะใส่ชุดลิเกเลยคุณโอ๋ ใส่ชุดลิเกไปยังไงเล่าให้ฟังหน่อย
คือเช้าแบงค์ไปเรียนครับและช่วงบ่ายแบงค์มีอีเวนท์ที่เวสเกต
อ๋อเวลามันจะไม่ได้กัน
ใช่ครับก็เลยต้องพอเรียนเช้าเสร็จก็ไป อีเวนต์ครับแล้วก็ต้องรีบกลับมาที่มหาลัยมา present ต่อครับ ก็เลยต้องใส่ชุดลิเกเลยเพราะว่าจากอีเวนต์มาก็ไม่ได้ถอดชุดไม่ได้ล้างหน้าเลยครับและคืนนั้นก็ไปแสดงลิเกต่อที่เพชรบูรณ์ครับ
โอ้โห
ขออนุญาตอาจารย์
ไม่แล้วมันมีคำถามจากแฟนคลับนะคือเพจตีท้ายครัวเขาเอาไปลงไงว่ามีอะไรอยากจะถามศรรามน้ำเพชรบ้างไหม 80% เขาบอกมาเลยเขาถามว่านอนตอนไหนคะ เขาถามมา
ส่วนมากก็จะนอน6 โมงเช้าครับก็จะได้นอนนะครับถ้ามีไปเรียนก็ 8 โมงก็ตื่นครับ
แทบไม่ได้นอนอ่ะ
ถ้ามีถ่ายรายการอะไรก็นอน3
โห
ชั่วโมง2 ชั่วโมง
เดี๋ยวนะลิเกเล่นกี่ตอนกี่โมงเนี่ยจริงๆแล้วเริ่มเล่นกี่โมง
2 ทุ่มครึ่งครับ
เลิกกี่โมง
เลิกประมาณตี 1ครับ
อืม
โอ้ย
กว่าจะกลับ
ตี 1 กว่า
บางวันตี
บ้าน
2
ถ้าวันไหนแบบไม่สบายเป็นไข้อย่างนี้ทำไงอ่ะ
ถ้าแบงค์เหรอครับ
ฮะ
แบงค์ก็แสดงครับ
อืม
แสดงแล้วก็ถ้าไม่ไหวจริงๆก็
บอก
เลิกแล้วก็เดี๋ยวไปพักให้น้ำเกลือแล้วก็อีกวันหนึ่งก็มาแสดงต่อได้
ก็ดูนี่สิ
ใช่ วันนี้คือ
ครับ
ดูนี่สิท้อง 7 เดือน
แทบจะคลอด อืม
ยังสู้อยู่เลย
ไม่ใช่7ค่ะ
ฮะ
แสดงหยุด2 วันแล้วคลอดเลย
ตอนที่เล่นที่น้องแบงค์เล่าเนี่ยตอนนั้นประมาณ7 เดือน8 เดือนค่ะช่วงนั้นแต่ว่านี่ก็คือตอน9 เดือน
แต่ก็ยังเล่นมาเรื่อยๆ
แม่เลี้ยงลูกยังไงทำไมลูกถึงแบบใจสู้ขนาดนี้เขาไม่บ่นเหรอฮะเขาไม่แบบ
ไม่บ่นนะคะ
ตอนนี้คือเรามีโอกาสค่ะแล้วก็เราก็ยังมีแรงที่จะทำงาน
แม่ก็ทำมาตลอด
เราก็
แล้วคนดูก็ชื่นชอบเนาะ
ทำให้เต็มที่ใช่ค่ะใช่
เขาก็คงจะได้ความอึด
<laughs>
ใช่
แบบ ของแม่
และเราแบบมีทีมงานมีลูกน้องอีกหลาย
<laughs> ใช่
ครับ
คนค่ะที่แบบ
อีกเป็นร้อยอะค่ะเป็นร้อย
เขาต้องรอเราอย่างเงี้ยค่ะ
เหนื่อยไหมแบงค์ทำงานทุกวันนี้เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยครับ ไม่เหนื่อยจริงๆครับเพราะว่าได้กำลังใจดีด้วยจากแฟนคลับอย่างเงี้ยครับ
ใช่
ใช่เพราะว่าอย่างน้อยๆเนี่ยแบงค์รู้ว่าสิ่งที่แบงค์ทำอยู่เนี่ยมีแฟนคลับเขารอชมเราอยู่
อืม
ใช่ครับ
โถพ่อคุณ
แต่ก็ไม่ทิ้ง
ค่ะ
อยากติดไอ้
เนี่ยน่ารักอยากจะติดอยาก
ติด
รางวัลให้เขาเลยอ่ะ
แม็ก
เลยนะ
เอาแบงค์แม็กติดตัวเลย
เขาจะมีเดี๋ยวนี้ ใช่ไหม
เฮ้ย
ใช่ค่ะ
ไม่ไหว
มันเคิม
เคลิ้ม
แล้ว
เลยนะฟังไปเคิม
นะ ฟังแล้วเคลิ้มอ่ะ
ไม่แล้วหน้าตาเขาน่าเอ็นดูอ่ะ
แต่ต่อให้เหนื่อยแค่ไหนนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดที่ต้องดูแลห้ามละเลยก็คือตัวเราเองครับแบงค์อย่างเช่นการทานอาหารนะถ้ามีอาการเสียวฟันจิ๊ดๆแป๊บๆอย่างเวลาทานพวกของร้อนของเย็นของเปรี้ยวของหวานต้องรีบจัดการเลยนะต้องดูแลสุขภาพช่องปากและฟันให้ถูกวิธีด่วนๆเลยครับ
เนาะ
ใช่ครับแนะนำเลยครับยาสีฟันเซนโซไดน์สูตรมัลติแคร์ครับเป็นยาสีฟันที่ทันตแพทย์แนะนำนะครับช่วยลดการเสียวฟันได้จริงเพราะมีโพแทสเซียมไนเตรตครับและมีฟลูออไรด์ช่วยสร้างเกราะป้องกันช่วยให้ฟันแข็งแรงและยังมีสูตรให้เลือกด้วยนะครับมอบให้แบงค์กับคุณแม่ไปเลยครับ
ค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากค่ะ
บอกเลยเรื่องเสียวฟันเรื่องใหญ่ใกล้ตัวรีบเช็ครีบใช้เซนโซไดน์ช่วยลดเสียวฟันชัวร์แต่เห็นบอกว่าบ้านหลังนี้เนี่ยมีมุมโปรดของแม่ด้วยใช่ไหมโซฟาเนี่ยเขาเรียกว่าซื้อมาอย่างดีให้แม่นั่งไม่นั่งค่ะ
อ้าวไม่ใช่เหรอ
บ้าแต่อันนั้นน่ะสบายกว่าอีกนะ
แต่อันนั้นเป็นซื้อมาแพงเลยมาสั่งจากเมืองนอกแม่พาไปดู
ขออนุญาตไปดูได้ไหมฮะแม่พาไปดูหน่อย
สั่งจากเมืองนอกเลย ฟูกอะไรมาอยู่ตรงนี้อีก
กลางบ้านนะเอาจริงๆเนี่ยเรียกว่ากลางบ้าน
ใช่ ก็นอนกับหลานตอนกลางวันอะไรเขาก็จะออกมาอยู่ตรงนี้ก็
ครับ เป็นมุมรับแขก
ตั้ง ใช่เป็นมูลรับแขก
ตีท้ายครัว